สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปงานคอนเสิร์ตที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็นงานประจำปีวัดโรงเข้ประจำปี 2568 นะคะ งานนี้นะคะ ชาวจังหวัดสมุทรสาครน่ารักมากๆเลยค่ะ มาให้กำลังใจอิหร่ายูกิกันเยอะเลยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ น้องส้มก็เปิดตัวแล้วค่ะ น้องยูกิมาในชุดใหม่นะคะ ชุดสีส้มน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักปังปุริเย่จริงๆเลยนะคะ จะหยุดชุดใหม่ตอนกี่โมงก็ยังไม่รู้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่านาทีนี้นะคะ ชุดใหม่เข้ารัวๆค่ะ แม่แม่บ้านฮักตัดให้อิรายูกิรวมทั้งแม่อุ้มนะคะ หลายชุดมากเลยค่ะ เราก็จะได้เห็นชุดใหม่ของลูกสาวรัวๆกันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ลูกสาวแจกความสดใสสนุกสนานม่วนงานแบบนันสต็อปจริงๆค่ะ คิวงานคอนเสิร์ตของน้องตอนนี้เข้ามารัวๆเลยนะคะ แต่ก็มีวันว่างนะคะ ให้น้องได้พักผ่อนบ้าง แล้วก็มีวันที่ติดคิวถ่ายละครด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ละครเรื่องสิงโตลำซิ่งก็กำลังถ่ายทำอย่างเข้มข้นเลยนะคะ คาดว่าปีนี้ได้รับชมแน่นอนค่ะ รอให้กำลังใจลูกสาวคนเก่งกันได้เลยนะคะ เป็นละครที่สนุกสนานมากๆค่ะ พร้อมทั้งดาราชั้นนำหลายคนมากเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าลูกสาวของเราได้เล่นเป็นตัวเด่นด้วยนะคะ สนุกสนานแน่นอนค่ะ ติดตามรับชมได้เลยนะคะ ทางช่องวันค่ะ เดี๋ยวแอดพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศในคอนเสิร์ตกันเลยค่ะ
มาพบรักแรกเจอที่บึงพลา จิตใจฟุ้งซ่านแรกเจอก็แอบรักเขา เพียงฝันเรือแรกสวนกันสองเราเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงวันนั้นมีงานนั่งชมปลาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนซื้อนมมาก่อนให้ปลากินเป็นอาหารตาพี่ตาน้องหัวมองกันนาโอ้บึงพลานสองเรานั้นเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัยมันไม่ไกลเมืองร้อยเอ็ดนะพี่ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวารบุรี ร้อยเอ็ดคือกันมาสร้างสัมพันธ์ไมตรีน้องกลัวคุณพี่ไม่มาแต่งงาน เชื่อเชื่อ เจอกันงานบุญพลาชัยหัวใจตรงกันจะเจาะเจอกันงานบุญพลาชัยหัวใจตรงกันจะเจาะมาไปขอเสียวเรื่องกับพี่หอกนั่งฟรีบ่ยอมแพ้แพ้กลัวแม่ดาวปิงมีเจ้าแม่พี่มีจองน้องบ่ยอมปล่อยหลุดมาแท้ลูกมีแม่ไว้บุญดีมีพอมาพอต้องบอกของน้องเปลี่ยนใจ พี่ผู้สาวรักเราที่บึงพลาหลงคอยที่บ้านตัดชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่ว่าอันระแวงเพราะความเชื่อใจ วันหนึ่งมาเจอนั่งเรือกับใครแค่เป็นลมไปน้ำตาร่วมบึงพลา โย รักเราละมันแหงมันร้าวติกาสามปองบ่พารักเราละมันแหงมันร้าวติกาสามปองบ่พาเหมือนมีบ้านเสียพบเป็นลาวบานเย้ายาบ่ฟันบ่เข้าหักดามแน่นอนผู้ได้สอนกอดพี่บนเตียงคือคนเอียงก็นางเรือกับอาเขาคนหายตอมใจย่อมป่วยต้องให้ย่อยๆเสียอายุเบิ่งเงินนึงไม่ถึงมาเป็นไปได้ชอบกันลายก็ยังเจอดักราวว่าท่านเสียสาวก็ดีแล้วก็ดีแล้ว ละนะ
ขอถามเจ้าเรื่องฮักเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ เจออุปสรรค ขวางทางหาที่ต้องให้รอ ได้ข่าวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนางทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองนี่เนาะ หากกินจากปากเจอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางไกลกว้างมีผู้นำยากทางชีวิตอายบ่มีสิสุขมาต่ำลงหลายห้อยโคงมาพอฟันทางตันแม้ใจฉันคือเธอสิฟ้าฟันดันดิน ยุงเหลือหินดินตอมหอมสิไลคันนั้นเจ้ารับได้สุขไหมก็ เจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยพี่เธอคอยเพียงความเวลาพันผ่านสิ้น เสี ยงคำเมนว่าเฮาจนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้าต่อยให้ตำ ขันเจ้าว่าพร้อมอายสิยอมลำบากตากตาม เหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจบ้านของอายอยากให้เด้หัวใจเจ้าทนได้หรือบ่คันเป็นเจ้าบ่ทอสิขอสู่ทุกทางหากเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ พี่ชายของเธอ เลี้ยงตะเวนสองแสนเลี้ยงตาไอที่เศร้าไอรถคิดว่าเจ้าโซ่เศร้าโซ่แรง จากบันไดจังไรอยากกินแต่นอไม่เอามาต้มไม่บกหาสุด งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอาทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด แต่ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิ่งให้แสดงจังใดที่ไอส่วนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลใดยังหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ล้อแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปหาหนอไม่น้ำไอแน่ เด้อคำทาง คุณละสีสวนเจ้าไปลงทงลงทาคุณละไปให้ละนาคำแพง อย่าลืมเด้อหน้าตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบักนอนแดงมันอาจสิโดนอยู่ละนะ กระทาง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 เอากระทาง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  ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิ่งให้แสดงจังในที่ไอ้ส่วนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลใดยังหากเจ้าบ่มีไผทอตาบ่ล้อแต่หากไอ้คันเจ้าบ่มีทางไปหาหนอไม่น้ำไอ้นะ เด้อคำแพง กระทาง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 กระเอากระทาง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  งัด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 
ขอดูยายแหลมสมุทรสาครหน่อยมีไหมเอ่ย พร้อมนะ ยายลำอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้วัยจะพอดี พอถูกมาก็มาแต่งพอตัวกันตายแล้วฉันก็เรียกลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรี ยายลำโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ก็พึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี มาทุกคืนก็ต้องมายืนละเลงละลายละฟังเพลงให้ได้จังหวะดี มายักย้ายละสายเอวก็อ่อนสายที่ขวาที่ได้คืนละกี่กันตา โอ้ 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 ละนา บัดนี้ยายลังแกเรา ผมยาสีขาวก็จัง หมดเรียวแรงพอรักมีลูกคอยนางพันวีเอาใจมาเป็นอาชีพต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันเถอะนะ พอนักแลกันแถวเราสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดบง เอาบัดนี้ยายลังแกเรา ผมยาสีขาวก็จัน หมดเรียวแรงก็รักมีลูกคอยนางพันวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้งานโช ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ทัน หมอลำแรกก็เจ้าเราสะใจถ้าจะดูต่อไปที่พัทยาก็อาจ เสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันแน่ บนเวทีงานไหลไข่ย่อยแล้วลางเวทีประท่านได้เต้นจังเม็ดอยู่
อ๋อลางเวทีนางเล่นโทรศัพท์อยู่เงือดไหล
นางเบิงคือโทรทัศน์สีสมัยตะกี้เถอะเนาะ
<laughs> เออ
อะไรนะคะอยากฟังเพลงอะไรนะเมื่อกี้ขอมาแม่ห้างบอกผู้ใดขอแม่ห้างยกมือแนวว่างั้น
โอ้
โอ้ยคือสิห่างตะเวนเท ห่างตะเวนเทห่างอยู่บ่ เอาห่างเลยบ่ โอเคเอาห่างกับห่างเต้นพร้อมเด้อ เต้นพร้อมเด้อไม่ห่างหน่อยค่ะอาจารย์คะ ห่างหน่อยก่อนว่าท่านได้ห่างหลายเด้อโอเคบ่
เดี๋ยวจังห่างใหญ่ช่วงหลัง
ไป เลยจังเลยที่เราได้เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็วังกระบนมวนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่หาน้อยบ่ปอเอ่ยสอยกลางบ่ก็เลยคิดหนักสิเนาะบอกไปมาใจอ้อยในตัวเองแม่หาจังเฮาจึงได้แต่เงาสงสารตัวเองที่มาจะแต่ยังแต่บ่จริงบ่จริงยังแต่บ่น้อบ่เฮงยังถูกก็เมเพราะเป็นแม่ห้างอย่างพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่บ่ปังนั่นคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยได้งอย โอนาชีไอมาจะตานแม่มันละกี่เปอร์เซ็นต์ละน้องแม่หาน้องบ่ได้เป็นละของอยู่ยันไอบ่เสียวกะตาน้อยที่มอมาจะถอยไหลทำมอเต็งแม่ปางอายันไอตกแม่หางให้ตกข้าบางงาขามแล้วก็เกิดประวัตินางเคยพอเคยพา ขันจริงใจต้องการแค่ไกลอีลีอีลอบอกสินออย่าอมพนำอย่าทำสมันเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแก่พาเอากันมันขาดประสบการณ์ดอกเป็นสิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอนเอาฟ้าอย่ากลองอย่าคุ้นอย่ารอฝากขอไปเป็นผู้ซักกันหอกับน้องอีหลังเพราะว่าตรงนี้คนตัวคนเดียวปกติว่าห้างว่าเยี่ยวมาเล่นมาเกลียวกับตากันมาแม่พ่อคุณ
มาแม่พ่อคุณมาเลยมาส่วนทีมงาน
โอนาอันแม่หาว่านั่นละพานโลกฟ้าบนาคนดีเป็นโสดมาลายปีทบเปียวหรือดียังมีน้องอานังเดินทางมาพอแฟนหมอลำนารูปหล่อท่านได้ออก ท่านได้ออก ท่านได้ออกจะทำไปนักปัญหากับบักแม่และสแลที่มาเอาแน่กาไปห้างเถอะ มาเด้อ1669ไปสิปุยแล้ว อยากหอมอยากกอดอยากรออยากขอไปเป็นคู่ซักอยากขอกับน้องนี่ละเพราะว่าน้องเองคนโตคนเดียวกับปฏิว่าหาไปเยี่ยวมาเล็กมาเกลียวกับตากันมาแม่พ่อคุณพ่อได้ไปสู้ที่การอา โอนาอันแม่หางว่านั่นละว่าโลกมาโดนเด้อคนดีเป็นโซนาหลายปีคนเปียหรือดียังมีบ้างอะไรเดินทางมาขอแฟนมาลำนาเรียกหลอกท่านเด็กอ๋อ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 ท่านเด็กอ๋อ อ๋อเอา โอ้ย ฮะ ลูกครึ่งญี่ปุ่นเสียร้องเพลงเขมรบ่เนี่ยตายกูไทยเมียพล เมีย โอ้ยคุณพี่แต่เพลงนี้เจ้ายังมาให้ในเต้นอยู่อาคันเดออ๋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 ออาคันเดอจักดังเป็นนับเป็นหางกับบ้าเพลงนั้นเสร็จแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้าง เออ ยังสีนะแม่ เชื่อ ขอบพระคุณสำหรับ20 บาทนะคะสำหรับคุณพี่ขอเพลงแม่ห้างน้อยมานะคะขอบคุณมากมายเลยวันนี้นักร้องชายของเราจะออกสักนิดนึงนะคะโอ้ยตาแดงพอดีก็ไปหาหมอนะ
ครับผม <laughs> เอาต้องเห็นภารกิจให้มันเสร็จสิ้นก่อนจะไปหา
ค่ะขอบคุณมากมายผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้อยากให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะคะ
ครับผม ครับผม
แนวบางอย่างกระเบาเล่นบางอย่างกระเบาอีหลี
เอา
นะฮะ
อันผสมกันไปบ่
ผสมกันไปนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้ฝากสนุกต่อกับพี่บอลสัก3ผลงานเพลงเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงต่อไปนะคะอย่าฝากไปไซเดอร์นางเป็นมูกันอยู่นี่ละเด้อว่าเต้นกับว่าเป็นอย่างเด้อแม่เด้อ
ครับผม
สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆจากวัดลุงเคนะคะ ที่ไลฟ์สดให้รับชมนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้นะคะ ขอบคุณ FC น้องยูกิทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ